สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกัน ในเพลงที่ชื่อว่าข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชน พี่น้องครับให้เรายกใจของเราขึ้นนะครับ
ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จริงข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จริงข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณา จริงข้าขอสรรเสริญข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จริงข้าขอสรรเสริญ ข้ารู้แน่พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ จริงข้าขอสรรเสริญ บนกางเขนพระองค์ทรงไถ่บาปข้า จริง ข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณา จริงข้าขอสรรเสริญข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จริงข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณา จริง ข้าขอสรรเสริญข้า จึงมีเสรี พ้นบ่วงมารซาตาน จริง ข้าขอสรรเสริญ องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์พิชิตความมรณา จริง ข้าขอ สรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นบ่วงมารซาตาน จริง ข้าขอสรรเสริญ จริงข้าขอสรรเสริญ จริง ข้าขอสรรเสริญ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องครับการที่เรามีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้เรามาถึงจุดจุดนี้ได้ เพราะพระคุณของพระเจ้าเพราะพระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์แทนเราบนไม้กางเขน พระโลหิตของพระองค์ได้ทรงหลั่งไหลออก เพื่อที่จะชำระล้างความผิดบาปของเรานำการคืนดี มายัง เรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ข้าพงค์ทั้งหลายได้มีโอกาส ที่จะนมัสการพระองค์ได้มีโอกาสอธิษฐานทูลขอวิงวอนพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดที่จะเมตตา ชำระข้าพงค์ทั้งหลายให้พ้นจากการอธรรม ขอสารภาพความผิดบาปของข้าพงค์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่บาปที่ล่วงละเมิดโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจและบาปที่ละเว้นไม่กระทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาข้าแต่พระเจ้าขอนำความเสียใจ ขอนำความทุกข์ใจ ที่ข้าพงหลายมีอยู่นั้นออกจากชีวิตจิตใจของข้าพงหลาย โดยฤทธานุภาพฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเจิมของพระองค์โดยการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์นั้นทำให้ข้าพงหลายจะได้ มีชีวิตที่มีความชื่นชมยินดี มีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา ขอการทรงนำของพระองค์มาในถึงข้าพงค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ ผ่านพระวจนะของพระองค์ และการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ กราบทูลขอการทรงนำในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของ Question and Answer นะครับ Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาหัวข้อที่สิบสองครับที่พูดถึงเรื่องของ การทรงดำเนินงานแห่งการกำหนดจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นะครับ พี่น้องครับ พระเจ้ามีพระประสงค์ในการปกครองเหนือมนุษย์ พระองค์ได้ประทานพันธสัญญาแห่งชีวิตให้กับมนุษย์ที่จะเชื่อฟังและกระทำตาม เราเรียกว่า Covenant of Work นะครับ คือพันธสัญญาแห่งการกระทำ และพี่น้องครับนั่นคือพันธสัญญาเดิมครับที่พระเจ้าได้ให้ผ่านอาดัม โนอาห์ โมเสส และผู้พยากรณ์ทั้งหลาย จบจนกระทั่งมาถึงพันธสัญญาใหม่ครับ ซึ่ง ไม่ใช่เป็นพันธสัญญาแห่งการกระทำเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นพันธสัญญาแห่งพระคุณที่จะทำให้ผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกได้รับการช่วยให้รอด และทำให้พันธสัญญาแห่งการกระทำก็ได้สมบูรณ์แบบโดยพระเยซูครับ พระเยซูได้ทรงกระทำบนไม้กางเขน พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์ทำให้พวกเราทั้งหลายเข้าสู่พันธสัญญาแห่งชีวิตได้ พี่น้องครับ พอมาถึงเรื่องราวของการที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น ทำให้เราเห็นความเมตตากรุณาของพระเจ้าในพันธสัญญาของพระองค์เรื่อยมา แม้ว่าอาดัมนั้นถูกสร้างขึ้นมามีความสามารถที่จะพร้อม พร้อมที่จะเชื่อฟังพระเจ้า แม้ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นก็เอื้ออำนวยให้อาดัมไม่ต้องทำบาปได้ และ พระเจ้าได้ทรงเตือนอาดัมไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้น ว่าผลที่จะเกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นอย่างไร หลายๆคนนะครับก็ได้เรียนรู้ว่าอาดัมนั้น เป็นมนุษย์คู่แรกนะครับ เป็นบรรพชน เป็นบรรพบุรุษของเรา อาดัมเอวาทั้งสองท่านนะครับ ทีนี้วันนี้ครับเรามาถึงเรื่องที่น่าจะสำคัญอยู่นะครับ สำคัญยังไงครับ เพราะว่ามีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วอาดัมมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า อาดัมมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า ก็มีเด็กๆถามนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ไม่เชื่อถามว่า อาดัมอาจจะไม่มีตัวตนจริงๆก็ได้นะ เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ หรือเป็นตัวแทนที่อุปโลกขึ้นมาเฉยๆได้ไหม พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับอาดัม และเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ที่ได้บันทึกไว้อยู่ในพระคัมภีร์ปฐมกาล และในเวลาเดียวกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องมีความเชื่อว่าเหตุการณ์ที่บันทึกไว้อยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงบทที่สาม เป็นเรื่องราวของพระเจ้าสร้างโลก พระเจ้าสร้างมนุษย์ พระเจ้าได้มอบหมายงานต่างๆให้มนุษย์ทำ เราจะเห็นการกำหนดการควบคุมการครอบครองการปกครองของพระเจ้า พี่น้องครับ จวบจนกระทั่งอาดัมทำบาป และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาถึงพวกเราในทุกวันนี้ มันอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงบทที่สามทั้งสิ้น ซึ่งเป็นหลักข้อเชื่อที่สำคัญครับ เป็นหลักคำสอนที่เราจะต้องเชื่อ ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆตามที่ได้บันทึกไว้ บุคคลต่างๆที่ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์มีตัวตนจริงๆครับไม่ใช่เป็นตัวอุปโลกขึ้นมา เหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ถ้าไม่เกิดขึ้นจริงๆพระคัมภีร์ก็เชื่อถือไม่ได้สิครับ ถ้าพระคัมภีร์เชื่อถือไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นพระคำของพระเจ้าสิครับ และถ้าหากว่าไม่ได้เป็นพระคำของพระเจ้าก็ไม่มีพระสัญญาของพระเจ้าอยู่ตรงนั้น และไม่มีเมื่อไม่มีพระสัญญาของพระเจ้าอยู่ตรงนั้นความรอดของเราจะเป็นยังไงครับ พี่น้องครับมันเป็นความเชื่อที่สืบเนื่องต่อกันมาเหมือนกับจิ๊กซอว์เหมือนกับโดมิโนนะครับ ถ้าความเชื่อ พื้นฐาน นะครับล้มลงเหมือนโดมิโนความเชื่ออื่นก็จะล้มลงตามมาด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือ domino effect นะครับ ถ้าเราไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลก นะครับถ้าเราไม่ได้เชื่อพระเจ้ามีจริงจบแล้วครับทุกอย่าง หมดสิ้น พี่น้องครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนผู้คนต่างๆบุคคลที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ เกิดขึ้นจริง และมีสถานที่นั้นจริงๆที่เราต้องย้ำเน้นในเรื่องนี้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีความเชื่อแบบเสรีนิยมนะครับแบบ modernist หรือ liberals นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ปัจจุบันหรอกครับมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว นะครับที่ ไม่สอดคล้องที่สอนแบบหลวมๆครับ ไม่เชื่อ ว่ามีการอัศจรรย์ ไม่เชื่อในเรื่องราวสิ่งต่างที่เกิดขึ้นที่เหนือธรรมชาติในพระคัมภีร์ ไม่เชื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปฐมกาล ไม่เชื่อเรื่องการทรงสร้าง และไปเชื่อเรื่องวิวัฒนาการ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ครับก็พัฒนาความเชื่อของเขาขึ้นมาด้วย และคนกลุ่มนี้ก็ส่งนักวิชาการทั้งหลายหรือส่งนักศึกษาทั้งหลายเข้าไปเรียนในโรงเรียนพระคริสตธรรม และในที่สุดครับมีโรงเรียนหลายโรงเรียนนั้นก็ถูกครอบงำด้วยความคิดแบบนี้ พี่น้องครับ การที่เราไม่เชื่อว่าอาดัมมีตัวตนเป็นบุคคลจริงๆ เป็นคนที่เริ่มต้นทำบาปในหมู่มวลมนุษยชาติโดยการละเมิดครั้งแรก และเขาได้รับผลแห่งความบาป และส่งผลนั้นต่อมนุษยชาติมาถึงพวกเรา คนเหล่านั้นครับคนที่ไม่เชื่อเรื่องอาดัมเป็นตัวตนจริงๆมีตัวตนจริงๆก็ไม่เชื่อว่าบาปของมนุษยชาตินั้นเริ่มต้นมาจากการละเมิดของคนคนเดียว โดยความเชื่อศาสนศาสตร์แบบแบบนี้ครับก็เรียกแบบสมัยใหม่แบบเสรีนิยมนะครับ เขาจะเชื่อว่าอาดัมเป็นเพียงสัญลักษณ์แทนมนุษย์เท่านั้น พูดง่ายๆก็คือว่าอาดัมไม่มีตัวตนจริงครับเป็นแค่สัญลักษณ์แทนมนุษย์ ไม่เชื่อว่าอาดัมซึ่งแปลว่ามนุษย์เป็นชื่อของคนจริงๆไม่เชื่อว่าอาดัมนั้นเป็นบุคคลที่มีตัวจริง แต่เพียงแต่เป็นคำที่ใช้เรียก นะครับพวกเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นแค่คำที่ใช้เรียกแทน ความมีแนวโน้มของมนุษย์ที่จะกระทำบาป พี่น้องฟังดีนะครับ พูดถึงอาดัมก็คือพูดถึงสัญลักษณ์ของ ความ มีแนวโน้มของมนุษย์ ความมีแนวโน้ม กลายเป็นนามธรรมแล้วครับไม่ใช่รูปธรรม ไม่ใช่ตัวจริง เพราะฉะนั้นอาดัมเป็นเพียงแค่ ความมีแนวโน้มของมนุษย์รวมทั้งผมรวมทั้งคุณที่จะทำบาปเพราะฉะนั้นเราก็มีอาดัมอยู่ในตัวเราเห็นไหมครับพี่น้องครับ อธิบายแบบนี้เนี่ยฟังแล้วมีเหตุผลครับเพราะว่าอะไรครับเพราะตัวเก่าของเราเนี่ยคืออาดัมพี่น้องเห็นไหมครับนั่นคือความมีแนวโน้มที่เราจะทำบาป พี่น้องครับการพัฒนาความเชื่อแบบนี้ขึ้นมานะครับทำให้ในที่สุดแล้วพระเจ้าจะหายไปพระเจ้าจะเป็นแค่สัญลักษณ์เป็นแค่ความ มีแนวโน้มอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นต่อกันมา การเชื่อเช่นนี้พี่น้องครับเป็นความเชื่อเทียมเท็จครับ เป็นคำสอนผิด เรามาดูต่อกันนะครับว่าคนกลุ่มนี้หรือคนพวกนี้นะครับ เขาอธิบายยังไงในปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงสาม ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับ มีความพยายามอธิบายเรื่องราวในปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงบทที่สามโดยกล่าวว่าเรื่องราวเกิดจากคนในสมัยก่อนนั้น เขาระลึกขึ้นมาได้ว่าพวกเขาทำบาปเป็นคนบาปเป็นคนที่ไม่ดี และพวกเขานั้นก็ยังทนทุกข์อยู่ในความบาปจากผลกรรมการกระทำของเขา คนพวกนี้พยายามอธิบายที่มาที่ไปของความบาปครับ พวกเขาก็เลยพัฒนาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสวนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเดน เอเดนนั้นแปลว่าพาราไดซ์ครับก็คือสวรรค์ และพัฒนา บุคคลคนหนึ่งขึ้นมาครับสร้างสรรค์บุคคลอุปโลกบุคคลคนหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าอาดัม นะครับซึ่งแปลว่ามนุษย์ แล้วเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับก็ถูกร้อยเรียงกันมากลายมาเป็นตำนาน และต่อมาก็บันทึกไว้ ใน พระธรรมเป็นชื่อว่าถปฐมกาล ความเชื่อแบบนี้ครับ ทำให้คนไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ในปฐมกาลนั้นมีจริงครับ ตรงนี้ครับอันตรายอันตรายอยู่ที่ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นจริง พี่น้องครับเป็นการอุปโลกเป็นการ สรรสร้าง เพื่อที่มนุษย์จะยอมรับในเรื่องของความผิดความบาป และนั่นครับคือสิ่งที่เป็นเทพนิยายครับต่อมาก็คือมีพระเจ้าได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์แล้วครับ พี่น้องครับ ถ้าเราไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆในพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องจริง ผมจะเรียนให้ท่านทราบว่าเลิกเชื่อพระเจ้าได้เลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าหากว่าพระเจ้าไม่มีจริงการสร้างโลกไม่มีจริงอาดัมไม่มีตัวตนจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน สมัยของพระเยซูพระเยซูก็อาจจะไม่ได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนจริงก็ได้ เพราะฉะนั้น ปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงบทที่สามนั้นเป็นรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียน รากฐานแห่งความเชื่อของ การที่เรายอมรับว่ามีพระเจ้า การที่เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป การที่เราเชื่อว่าพระเจ้าได้เตรียมหนทางให้กับมนุษย์ เพื่อที่มนุษย์จะรอดพ้นจากบาป อยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงบทที่สามทั้งสิ้น ปฐมกาลบทที่หนึ่งถึงบทที่สามไม่ใช่นิยายนะครับ ไม่ใช่นิยายที่จะนำมาเปรียบเทียบ และดูสอดคล้องกับความเป็นจริงเรื่องการเป็นคนบาปของมนุษย์นะครับ หรือปฐมกาลไม่ใช่เป็นนิยายหรือนิทานที่มีคติสอนใจนะครับ เพราะว่ามันสอนเรื่องศีลธรรมอันดี เพราะฉะนั้นก็เลยยกย่องให้เป็นตำราให้ยกย่องให้เป็นคัมภีร์ก็เลยแล้วกัน นี่คือสิ่งที่มันผิดพลาดมา พี่น้องครับทฤษฎีของผู้เชื่อแบบนี้ดูน่าสนใจนะครับ และดูมีสมมันสมเหตุสมผลที่จะอธิบายสิ่งต่างๆ และผู้ที่เชื่อในความเชื่อนี้ที่สอนผิดนี้ก็จะสอนผู้อื่นว่าให้เชื่อเรื่องราวของอาดัม แต่นั่นหมายความว่าเชื่อในคุณค่าของเรื่องราวนี้เท่านั้นไม่ได้เชื่อว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ความจริงไม่ใช่ไม่ได้เป็นเช่นที่คนพยายามอธิบายเช่นนั้นครับ แต่ความจริงเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าว่ามนุษยชาติล้มลงในความบาปด้วยคนคนเดียวคืออาดัม และมนุษยชาติในสมัยต่อๆมาก็ได้รับการช่วยกู้ให้รอดจากบาปไปสู่ความชอบธรรมด้วยคนคนเดียวคือพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับผมอยากจะจบในเช้าวันนี้ครับด้วยพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบเก้าครับพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบเก้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่มิได้เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังฉันนั้น โปรดฟังอีกครั้งครับ เพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่มิได้เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังฉันนั้น ฉะนั้นเองหากเราไม่เชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวเกี่ยวกับอาดัมนะครับ และเราไม่เชื่อในสิ่งที่เขากระทำในพันธสัญญาแห่งการกระทำว่าเกิดขึ้นจริง พี่น้องครับเราก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ พระคัมภีร์กล่าวเกี่ยวกับพระเยซูได้ และสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำบนไม้กางเขนทำให้เราเข้าสู่พันธสัญญาแห่งพระคุณ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเหมือนกันเราก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่ถ้าหากเราเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราก็ เราจะต้องเข้าใจว่าเป็นแผนการของพระเจ้าที่อนุญาตให้ความบาปเกิดขึ้นจากคนคนเดียว มนุษย์ทั้งหลาย ทุก ทุกยุคทุกสมัยล้มลงในความบาป และมนุษย์จะได้รับความรอดจาก คนคนเดียวและคนคนนั้นคือองค์พระเยซูคริสต์ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะ เป็นความเชื่อในการที่เราจะได้รับการช่วยให้รอดผ่านบุคคล ผู้มีชื่อว่าพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา พี่น้องครับ เราต้อง ยึดมั่นในหลักข้อเชื่อเรื่องนี้ อาดัมมีตัวตนจริงๆครับ เรื่องราวที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ไบเบิล พันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่หกสิบหกเล่มนี้เป็นเรื่องจริง ขอพระเจ้าประทานความเชื่อเหล่านั้นให้เราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดประทานความเชื่อนี้ และจากความเชื่อนี้ข้าพงหลายจะมีประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระองค์ ฤทธิเดชแห่งพระวจนะฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพงหลาย ให้พัฒนาจากความเชื่อนี้ กลายเป็นองค์ความรู้ และปฏิบัติได้จริง ขอทรงโปรดนำพาข้าพงหลายด้วย ขอมอบถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์อันเป็นการนมัสการ อันเป็นการสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน